เรื่องย่อละคร ลูกไม้ไกลต้น รสา หญิงสาวที่เกิดมาในครอบครัวหาเช้ากินค่ำ ลูกสาวของนางสุภา หญิงม่ายสามีตาย หลังจากที่นายสารสามีของเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ความเป็นอยู่ก็แย่ลง แต่ด้วยความที่รสาเป็นคนสู้งาน ขยันขันแข็ง จึงทำให้ครอบครัวผ่านวิกฤตไปได้ ผิดกับมนัสพี่ชายที่มีความต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทั้งรูปร่างหน้าตาและนิสัยใจคอ มนัสเป็นพี่ชายที่ไม่เอาไหน เกียจคร้าน หนักไม่เอาเบาไม่สู้ ตัวของมนัสเองก็แอบมีปมในใจ ถึงความต่างของเขากับน้องสาวที่เหมือนฟ้ากับเหว รสาสวยสง่านิสัยดี แต่มนัสขี้ริ้วขี้เหร่เกเร มนัสจึงแอบสงสัยมาตลอดว่ารสาอาจไม่ใช่น้องแท้ๆ เขาพยายามคาดคั้นแม่ให้บอกความจริงเรื่องนี้ แต่ไม่เคยได้รับคำตอบที่ต้องการ มนัสติดหนี้พนันบอลจึงไปหลอกแม่ว่ารสากำลังจะถูกเจ้าหนี้นอกระบบอุ้ม เนื่องจากไปลงทุนทำร้านเสื้อกับบงกฎและมัทุรสเพื่อนสนิทแล้วขาดทุน แต่ขอร้องไม่ให้แม่อย่าบอกเรื่องนี้กับรสา เพราะเกรงว่าน้องจะกลัว เขาจะเป็นคนช่วยน้องเอง สุภาเชื่อมนัสสนิทใจ แม้ว่าจะห่วงรสา แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยปากถาม จนทำให้ตัวเองล้มป่วย สุภาจึงพยายามรวบรวมเงินเพื่อเอาไปให้มนัสใช้หนี้แทนรสา เหตุการณ์วันนั้นจึงทำให้เธอได้พบแหวนวงหนึ่ง ที่เคยซุกอยู่ซอกลึกสุดในตู้ แหวนที่กลับมาตอกย้ำอดีตอันแสนเจ็บปวดของเธออีกครั้ง ในอดีตเมื่อยังสาว สุภาเคยทำงานเป็นคนรับใช้บ้านเฉลิมและเปรมจิต เจ้าของกิจการอัญมณีที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ด้วยความที่สุภาเป็นหญิงสาวที่หน้าตาสะสวย จึงเป็นที่ถูกตาต้องใจเฉลิมมาก เขาจึงออกอุบายหลอกลวงจนสุภาเชื่อ และเสียท่ายอมตกเป็นของเขา เพื่อช่วยชีวิตนายสารสามี แต่สุภากลับมารู้ความจริงภายหลัง ว่าเรื่องทั้งหมดที่เฉลิมบอก ล้วนเป็นเรื่องโกหก เธอทั้งอับอายและเสียใจ น้ำตาแทบเป็นสายเลือด แต่เฉลิมกลับมองเป็นเรื่องเล็กน้อย ขอสุภาอย่าคิดมาก และจบปัญหาด้วยการให้แหวนที่ใส่ติดนิ้วมือเป็นค่าทำขวัญ สุภาไม่อาจทนต่อไปได้ จึงตัดสินใจหนี และโชคช่างเล่นตลกกับเธอ เมื่อมารู้ภายหลังว่าตัวเองตั้งท้อง จึงตัดสินใจว่าจะเก็บความลับเรื่องเฉลิมนี้ไว้จนวันตาย ด้วยความเป็นห่วงลูกจึงทำให้สุภาป่วยหนัก ความหวังสุดท้ายที่เธอนึกถึงคือเฉลิม เขาคือคนที่จะช่วยรักษาให้พ้นภัยได้ ก่อนที่จะสิ้นใจ จึงได้เรียกรัศาไปสั่งความสุดท้าย พร้อมทั้งบอกความลับที่ตั้งใจปิดมาทั้งชีวิต ว่ารสาเป็นลูกของคุณเฉลิม และต้องหาแหวนวงนั้นไปแสดงตัวให้ได้ รสาได้ยินแทบไม่อยากจะเชื่อ ว่าเธอไม่ใช่ลูกจริงๆของพ่อสาร การเป็นลูกของเฉลิมหรือไม่ ไม่ได้เป็นสิ่งที่เธอคาดหวัง แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือเธอต้องการกอบกู้ศักดิ์ศรีให้แม่ จึงไปหาแหวนตามที่แม่บอก เพื่อนำไปแสดงว่าคุณเฉลิมทำผิดต่อแม่จริง แต่ก็พบว่าแหวนหายไปแล้ว เพราะมนัสเอาไปซะก่อน ชานนท์เป็นบุตรชายของคุณพาณิชย์ เจ้าของกิจการอัญมณีแถวหน้าของประเทศไทย ชานนท์มีความหลังที่ฝังใจมาตั้งแต่อายุ10 ขวบ คือภาพที่กัลยาแม่บังเกิดเกล้าหนีไปกับอรุณ นายช่างผู้ควบคุมการผลิตอัญมณีในโรงงานของบิดา โดยไม่ใยดีกับเสียงร้องไห้เรียกหาแม่ของอภิรักษ์ น้องชายวัย7 ขวบเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้น พ่อจึงกลายเป็นคนเงียบเหงาเศร้าซึม ภาพอภิรักษ์ร้องไห้โหยหาอกแม่ทุกวันคืน ทำให้ชานนท์ต้องเป็นคนเข้มแข็ง กลายเป็นที่พึ่งให้ทั้งพ่อและน้องชายที่อ่อนแอ เขาบ่มเพาะความเกลียดชังแม่ตลอดมาจนโต และให้สัญญากับตัวเองว่า หลังจากนี้ไป ชีวิตของเขาจะต้องอยู่ได้โดยไม่มีแม่ จึงพยายามพูดฝังหัวอภิรักษ์ว่าแม่เป็นคนโหดร้ายที่ทิ้งลูกเล็กๆไปได้ลงคอ สองคนพี่น้องเติบโตขึ้นมาโดยมีแต่พ่อคนเดียว พ่อผู้ซึ่งคลองความเป็นม่ายโดยไม่หาหญิงใหม่มาดามใจ พ่อที่เลี้ยงดูสองพี่น้องมาจนโต ชานนท์พร่ำบอกอภิรักษ์ ว่าถ้าหากวันใดวันหนึ่งแม่เกิดกลับมาหาเราสองคนพี่น้อง ก็ต้องไม่ให้อภัยและไม่ยอมรับแม่ เรื่องนี้กลายเป็นปมฝังใจที่ทำให้เขามองโลกในแง่ร้ายและมีอคติโดยไม่รู้ตัวโดยเฉพาะกับผู้หญิง วันหนึ่งขณะที่ชานนท์อยู่ที่บ้าน แม่บ้านมาแจ้งว่า มีหญิงกลางคนมาขอพบอภิรักษ์ชื่อกัลยา ชานนท์ออกอาการฉุนเฉียวไม่ให้พบและห้ามคนในบ้านบอกเรื่องนี้กับพาณิชย์และอภิรักษ์ พร้อมทั้งออกคำสั่งห้ามเปิดประตูให้กัลยาเด็ดขาด ชานนท์รีบบึ่งรถออกจากบ้าน เขาขับรถผ่านกัลยาที่ยังรออยู่หน้าบ้าน แม้กัลยาจะวิ่งตามเคาะกระจกรถ ชานนท์ก็ไม่ยอมจอด กัลยาเสียใจมาก ส่วนชานนท์เมื่อพ้นกัลยามา เขาเองก็ต้องจอดรถ เพราะต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองไม่ไหว ที่ผสมปนเปทั้งตกใจ แค้นใจ เสียใจ จนแทบจะระเบิดออกมาจากอก กัลยากลับมาบ้าน มาเจออรุณชายชู้ของเธอ ทั้งคู่วางแผนกันเรื่องที่ต้องพยายามเข้าหาอภิรักษ์ให้ได้ จุดประสงค์ของทั้งคู่ก็คือ เบื่อการทำงาน เกลียดความลำบาก จึงต้องการเอาเงินมาเสวยสุข และทำชีวิตให้สุขสบายขึ้น ชานนท์แอบตามกัลยามา จึงได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ว่าแท้จริงแล้ว กัลยาไม่ได้มาหาเพราะคิดถึงลูกแต่อย่างใด ก็ยิ่งชิงชังกัลยาอย่างเต็มที่ รสาตัดสินใจเข้าไปหาคุณเฉลิมที่บริษัท ตามคำแนะนำของบงกฎและมัทุรส ไม่ใช่เพื่อจะแสดงตัวเป็นลูกและเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆที่เธอควรจะได้ รสาไม่เคยต้องการข้องเกี่ยวกับชีวิตแบบเศรษฐีที่เธอไม่คุ้นเคย จุดประสงค์เดียวของรสาคือต้องการให้เฉลิมไปขออโหสิเป็นครั้งสุดท้ายต่อหน้าศพแม่ของเธอ แต่ผิดพลาด คุณเฉลิมกลับไม่ใส่ใจในสิ่งที่เธอร้องขอสักนิด แต่กลับเห็นรสาเป็นแค่ใครก็ไม่รู้คนหนึ่ง ที่เข้ามาสร้างเรื่องเพื่อเรียกร้องผลประโยชน์จากเศรษฐีอย่างเขา จริงอยู่เขาจำสุภาได้ แต่รสาไม่มีหลักฐานใดๆมาแสดง นอกจากคำพูดกล่าวอ้างลอยๆ ประกอบกับเฉลิมเป็นคนมีลูกยาก เพราะมีภาวะเกือบเป็นหมันเป็นทุนเดิม ยิ่งทำให้เขาปฏิเสธรสาได้อย่างไม่แยแส รสาจำต้องออกจากบริษัทอัญมณีทองมาด้วยความผิดหวัง ที่คนที่เป็นพ่อแสดงท่าทีไม่ยอมรับเธอถึงขนาดนี้ ชานนท์ผู้ซึ่งเป็นคนรักของศศิการ ลูกสาวคนเล็กของคุณเฉลิม เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ชานนท์ระแวงว่ารสาอาจเป็นหนึ่งในขบวนการ18มงกุฎที่คิดจะมาหลอกเอาเงินเศรษฐีอย่างเฉลิม ไม่ต่างอะไรกับกัลยาแม่ของเขา ด้วยอคติในใจ บวกกับบังเอิญได้ยินรสาคุยโทรศัพท์กับมนัส ใจความเหมือนพวกมาต้มตุ๋น จึงยิ่งเข้าใจผิดมากขึ้น ชานนท์ตั้งใจว่าจะทำทุกวิถีทางไม่ให้รสามาหลอกลวงครอบครัวของศศิการ แฟนของตนเองได้ เปรมจิตเฉลียวใจ เมื่อได้รู้จากวันฤดีลูกสาวคนโต ว่ามีคนมาแอบอ้างหลอกว่าเป็นลูกเฉลิม แถมศศิการยังเปลยว่าหน้าเหมือนคุณพ่อด้วย ทำให้เปรมจิตนึกย้อนไปถึงวันที่เธอแอบเห็นเฉลิมออกมาจากห้องของสุภา สาวใช้หน้าตาสะสวยโดยบังเอิญ จึงไปปรึกษาแม่จัน ญาติผู้ใหญ่ที่เปรมจิตให้มาช่วยดูแลความเรียบร้อยในบ้าน แม่จันปลอบจนเปรมจิตสบายใจขึ้นว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเฉลิมมีลูกยาก กว่าจะมีวันฤดีกับศศิการก็พยายามแทบแย่ แต่ศศิการสังหรณ์ว่ารสาอาจเป็นลูกคุณเฉลิมจริงๆ เพราะเธอรู้สึกถูกชะตาและผูกพันอย่างประหลาดกับรสา ชานนท์ตัดบทไม่ให้คิดและยืนยันว่ารสาต้องเป็นพวก18มงกุฎ ส่วนวันฤดีก็เริ่มคิดหนัก ด้วยความกลัวว่าจะต้องถูกแบ่งสมบัติของพ่อไปให้คนอื่น ลึกๆในใจ วันฤดีต้องการครอบครองสมบัติทั้งหมดของพ่อแม่แต่เพียงผู้เดียว แม้กระทั่งน้องสาวแท้ๆอย่างศศิการ เธอก็ไม่คิดที่จะแบ่งให้ ด้วยความที่เครียดมากทำให้เธอกินไม่ได้นอนไม่หลับ รสาจึงเป็นลมระหว่างข้ามถนนจนเกือบโดนรถของอภิรักษ์ชน อภิรักษ์รีบลงมาช่วย และรู้สึกตกหลุมรักรสาในทันที ชานนท์จำรสาได้ จึงพยายามบอกอภิรักษ์ว่ารสาไม่ใช่คนดี มีเจตนาจะหลอกลวง แต่อภิรักษ์และคุณพาณิชย์กลับไม่ได้คิดอย่างนั้น และไม่เชื่อในสิ่งที่ชานนท์บอก ชานนท์ใช้อำนาจความเป็นพี่สั่งอภิรักษ์ห้ามยุ่งเกี่ยวกับรสาเด็ดขาด เป็นเหตุให้มีปากเสียงกัน ทำให้ชานนท์ยิ่งไม่ชอบรสามากขึ้นไปอีก เขาจะไม่ยอมให้รสามาหลอกคนในครอบครัวของเขาเพิ่มเด็ดขาด ชานนท์พยายามสืบเรื่องของรสาไปเลียบเคียงถามจากบงกฎซึ่งเป็นเลขาของเขา บงกฎยืนยันว่ารสาเป็นคนดี แต่ชานนท์กลับคิดว่าบงกฎเข้าข้างเพื่อน ตั้งแต่นั้นบงกฎพยายามคอยเป็นตัวเชื่อมไม่ให้ชานนท์เข้าใจรสาผิดไปมากกว่านี้ เฉลิมนั่งรถกลับจากงานเลี้ยง บังเอิญรถดับตรงหน้าวัดสตาร์ทไม่ติด เฉลิมจึงเดินเข้าไปในวัด เห็นรูปหน้าศพของสุภา เมื่อกลับถึงบ้าน เฉลิมเดินเข้าบ้านไม่พูดจากับใคร เปรมจิตสงสัยจึงไปถามคนขับรถ ทำให้ยิ่งสงสัยว่ารสาต้องเป็นลูกเฉลิมแน่ๆ เปรมจิตยิ่งกระวนกระวายใจเรื่องรสา จึงไปสืบประวัติรสาตามอินเทอร์เน็ต แต่ไม่พบข้อมูลที่อยากรู้มากนัก เมื่อสบโอกาสจึงแอบนำผมของเฉลิมและรสาไปตรวจ DNA เพื่อความแน่ใจ ผลการตรวจปรากฏว่ารสาเป็นลูกเฉลิมจริง เปรมจิตกลุ้มใจมาก ตัดสินใจเก็บความลับนี้ไว้คนเดียว และกันทุกคนที่เสนอให้พิสูจน์ DNA ของรสา ด้วยการบอกว่า คนระดับเฉลิมไม่จำเป็นต้องลดเกียรติลงไปให้ทำอะไรแบบนั้นให้เสื่อมเสีย เพราะยังไงรสาก็ไม่ใช่ลูกของเฉลิมแน่นอน เปรมจิตหาทางหยุดยั้งเรื่องของรสาด้วยการเสนอให้เงิน1 ล้านบาท ชานนท์เฝ้าคอยดูว่าในที่สุดรสาจะยอมรับเงินหรือไม่ เมื่อรสาไม่รับ เขากลับเชื่อว่าเป็นเพราะรสาหวังสมบัติที่มากกว่านั้นของคุณเฉลิม รสาพยายามชี้แจงถึงความตั้งใจของตน แต่ชานนท์ก็ไม่เชื่อ กัลยามาหาชานนท์อีก รสาเห็นเหตุการณ์โดยบังเอิญ เห็นชานนท์ปฏิเสธไม่ยอมรับว่ากัลยาเป็นแม่ ชานนท์โกรธมาก ห้ามรสาไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ และออกคำสั่งให้เธอปิดปากให้สนิท ห้ามบอกใครเด็ดขาด โดยเฉพาะอภิรักษ์ แต่รสาแอบคิดว่าอภิรักษ์ควรมีสิทธิ์ตัดสินใจเอง เพราะกัลยาก็เป็นแม่ของอภิรักษ์เหมือนกัน เธอต่อว่าชานนท์ว่ามองคนแต่ในแง่ร้าย เหตุการณ์นี้ทำให้รสาได้รู้จักชานนท์มากขึ้น ว่าเขามีบาดแผลคล้ายๆกับเธอ เขาไม่ยอมรับแม่ แต่รสามีพ่อที่ไม่ยอมรับลูก กัลยาหลอกใช้ความเป็นคนดีของรสาเป็นตัวช่วยของเธอ กัลยาเล่นละครทำตัวเป็นคนที่น่าสงสารให้รสาเห็นใจ และขอร้องให้รสารับปากว่าจะช่วยพูดกล่อมชานนท์ให้ รสาจำใจรับปากด้วยความสงสาร การที่รสาได้รู้เห็นในเรื่องส่วนตัวล้ำลึกของชานนท์เป็นสิ่งที่ทำให้ชานนท์เข้ามาใกล้ชิดกับรสามากขึ้น เพราะเธอเป็นคนนอกคนเดียวที่รู้ แม้แต่ศศิการผู้หญิงพิเศษของเขายังไม่รู้ จึงเป็นเหตุที่ทำให้ทั้งชานนท์และรสาขัดแย้งกันยิ่งขึ้น รสายืนยันที่ว่าลูกจะต้องกตัญญูและให้อภัยแม่ ชานนท์ว่ารสาไม่รู้หรอกว่าเขาเจ็บปวดแค่ไหน ชานนท์กับรสาขัดแย้งกัน จนเขาใช้กำลังปล้ำจูบเธอ แต่รสาก็มิได้ขัดขืน ทั้งชานนท์และรสารู้สึกพอใจในจูบนั้นทั้งคู่ โดยไม่อยากนึกถึงสาเหตุว่าพอใจเพราะอะไร และจากนั้นทั้งคู่ก็วิ่งหนีหัวใจตัวเองตลอด โดยอาศัยความขัดแย้งระหว่างกันเป็นเครื่องขวางกั้น ลึกๆศศิการเองก็รับรู้ได้ว่าระหว่างชานนท์กับรสาต้องมีอะไรที่ปิดบังเธอและคนอื่นไว้ เพราะหลายครั้งที่เธอจับได้โดยบังเอิญว่าชานนท์ออกไปกับรสา แต่เมื่อเธอแกล้งลองถาม ชานนท์ก็ปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็น ไม่มีอะไร ถึงแม้เธอจะพูดกับทุกคนว่าเธอเชื่อใจเขา และถ้าชานนท์จะเปลี่ยนใจ เธอก็ตามใจ ไม่อยากได้เข้ามาแค่ตัว แต่ไม่ได้หัวใจ แต่ลึกๆศศิการแอบหวั่นใจไม่น้อย จนเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับแม่จัน ทัชชัยเห็นแบบนี้ก็แอบดีใจ เพราะความจริงทัชชัยไม่ได้รักวันฤดี เขาแอบรักศศิการมาโดยตลอด แต่ที่ต้องแต่งงานกับวันฤดี เพราะรู้ว่าเป็นลูกเขยคุณเฉลิม ย่อมก้าวหน้าเร็วกว่าการเป็นพนักงานกินเงินเดือนในบริษัท อย่างที่เขาเคยเป็นมาก่อนแน่นอน กัลยามาทำบีบน้ำตาอ้อนรสาให้นัดอภิรักษ์ให้รสาไม่รู้จะทำยังไง แต่ยอมนัดให้เพราะสงสาร เมื่ออภิรักษ์ได้เจอกัลยา ทีแรกอภิรักษ์จำไม่ได้ แต่พอรู้ว่ากัลยาเป็นใคร เขาก็ขับรถพุ่งหนีไปทันทีตามที่ชานนท์เคยสั่งไว้ แล้วสุดท้ายก็แพ้ใจตัวเอง เขาตัดสินใจขับรถกลับมาหาแม่ กัลยาบอกอภิรักษ์ว่าเธอรู้สึกสำนึกผิดแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เคยไปเจอชานนท์แต่ชานนท์ใจแข็งมากไม่ยอมรับแม่ อภิรักษ์สงสารแม่จึงให้เงินและชวนไปบ้าน แต่กัลยาไม่กล้าไป อ้างว่าชานนท์เกลียดแม่คงไม่อยากให้กลับไปเหยียบที่บ้านอีกแต่อภิรักษ์กลับบอกว่าช่างพี่นนท์ แต่สำหรับเขายินดีให้แม่เข้าบ้านเสมอ กัลยาอึ้งไปพูดอะไรไม่ออกจึงวิ่งหนีไป อภิรักษ์น้ำตาซึมรสาจึงปลอบใจ อภิรักษ์ขอบคุณรสา ไม่งั้นคงไม่มีวันได้เจอและคุยกับแม่อีก อภิรักษ์กลับไปบอกพ่อว่าอยากขออนุญาตให้แม่เข้ามาในบ้าน พาณิชยอมแต่ชานนท์ขัดขวางจนเกิดเรื่องทะเลาะกับอภิรักษ์ใหญ่โต อภิรักษ์สารภาพรักกับรสา รสาขอให้เป็นเพื่อนกัน อภิรักษ์ผิดหวังมากจนทำงานไม่ได้ ชานนท์จึงโทษว่าเป็นความผิดของรสา รสาเหลืออดตอกหน้าชานนท์กลับไปบ้างถ้าชานนท์เป็นคนใจกว้าง เรื่องยุ่งๆในครอบครัวเขาก็จะไม่เกิด และให้เขาเคารพความคิดของอภิรักษ์บ้าง อย่าถือว่าตัวเองถูกไปซะทุกอย่าง เพราะอภิรักษ์พร้อมที่จะอภัยให้แม่ แต่ชานนท์ไม่ยินยอม ทางด้านกัลยาเมื่อได้เงินมาก็เอาไปใช้จ่ายซื้อของอย่างสุขสบายกับอรุณ การได้เงินมาง่ายๆทำให้ทั้งคู่ไม่คิดที่จะออกไปทำงาน วันๆจึงคิดแต่จะวางแผนเรื่องรีดไถเงิน คุณเฉลิมไม่สบายมาก แพทย์ตรวจพบว่าเป็นโรคไตพิการ แพทย์ลงความเห็นว่าคุณเฉลิมต้องเปลี่ยนไต แต่ลูกสาวสองคนคือวันฤดีกับศศิการไม่อาจให้ไตแก่พ่อได้ เพราะเลือดไม่เข้ากัน ศศิการสงสารพ่อจับใจ จึงเสนอหนทางสุดท้าย คือให้รสาไปตรวจเลือดดูว่า สามารถให้ไตแก่คุณเฉลิมได้หรือไม่ วันฤดีไม่เห็นด้วยและต่อต้านเต็มที่ ในขณะที่คุณเปรมจิตลังเล แต่ด้วยความรักที่มีต่อสามีอย่างมาก ในที่สุด คุณเปรมจิตก็ตัดสินใจยอมขอร้องให้รสามาตรวจเลือด ศศิการดีใจ ผิดกันกับวันฤดีที่ออกตัวคัดค้านเต็มที่ แต่หนึ่งเสียงคัดค้านของวันฤดีก็ไม่สำเร็จ ตั้งแต่คุณเฉลิมป่วย รสาไปเยี่ยมคุณเฉลิมบ่อยครั้ง เห็นสภาพของคุณเฉลิมที่ทรุดโทรมลงผิดตา ตอนนี้เธอไม่ต้องการอะไรจากคุณเฉลิมอีกแล้ว ไม่ต้องการให้คุณเฉลิมไปขอโทษแม่ก็ได้ ขอเพียงแต่ให้คุณเฉลิมหายดีก็พอ วันฤดีเริ่มหาทางออกให้กับตัวเอง ด้วยการบังคับให้ทัชชัยไปตรวจว่าเป็นหมันหรือไม่ เพราะเขากับเธอไม่มีหลานให้พ่อสักที เฉลิมเคยบอกว่าถ้าวันฤดีมีหลานชายให้พ่อ พ่อจะแบ่งมรดกให้หลานมากกว่าใครๆแน่นอน วันฤดีขู่ว่าถ้าทัชชัยเป็นหมัน เธอจะเลิกกับเขา ทัชชัยอึ้งที่รู้ว่าวันฤดีเห็นเขาเป็นแค่เครื่องมือที่จะทำให้ได้ครอบครองมรดกทั้งหมดเท่านั้น มนัสมาสมัครงานเป็นยามที่บริษัทของชานนท์ ต่อมามนัสเอาแหวนที่ขโมยไปมาขายชานนท์เพื่อหาทางรอดจากเจ้าหนี้ ชานนท์จึงได้รู้ว่านี่คือหลักฐานที่รสาเคยบอกว่ามี แต่ไม่รู้ทำไมไม่เคยนำมาแสดง ชานนท์เอาแหวนให้คุณเฉลิมดู เฉลิมเห็นแหวนก็จำได้ เขากล้ายอมรับกับชานนท์ว่าเคยหลอกลวงสุภาจริง มาถึงตอนนี้เฉลิมละอายใจมาก แต่แม้รสามีแหวนก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าเป็นลูกของเฉลิมหรือเปล่า แต่อย่างน้อยทั้งสองคนก็เริ่มมองรสาในแง่ดีขึ้น ว่าเธอไม่ได้พูดลอยๆ เรื่องเฉลิมทำผิดต่อสุภา เมื่อรสารู้ว่ามนัสเอาแหวนไปขายชานนท์ รสาไปขอซื้อแหวนคืน แต่เธอบอกว่ายังไม่มีเงินก้อนครบแสนตอนนี้ ชานนท์ให้แหวนมาก่อน และบอกรสาว่าคุณเฉลิมเห็นแหวนแล้ว รสาจึงเข้าใจว่าเพราะเหตุใดที่เธอไปเยี่ยมท่านระยะหลังๆ ท่านจึงดีกับเธอขึ้นมาก รสามองเพชรที่แหวนแล้วคิดถึงแม่มากขึ้น คิดถึงสภาพจิตใจแม่ที่ต้องทนทุกข์ทรมาน ที่ต้องอุ้มท้องลูกของชายคนอื่น โดยบอกสามีไม่ได้ ความกดดันในใจทำให้รสาหน้ามืด ชานนท์เข้าประคองเธอไว้ทันก่อนที่จะล้ม ศศิการซึ่งจะเข้ามาในห้องเห็นเข้าพอดี เธอรีบปิดประตูไปอย่างเงียบๆ บัดนี้ศศิการแน่ใจแล้วว่าชานนท์รักรสาแน่นอน อภิรักษ์ทำใจได้เรื่องรสาไม่รับรักและขอเป็นเพื่อนที่ดีของรสา นัดเธอไปทานข้าวกับคุณกัลยาและพาคุณพาณิชย์ไปด้วย คุณกัลยากับคุณพาณิชย์ได้เจอกัน โดยคุณกัลยาไม่รู้ตัวล่วงหน้า เธออึ้งไปเหมือนกันเมื่อเจอหน้าสามีเก่า ความผูกพันใดอื่นของคุณพาณิชย์ต่อคุณกัลยาไม่มีแล้ว นอกจากความห่วงใยว่าเธอจะลำบาก เมื่อทานอาหารเสร็จ พาณิชย์เซ็นเช็คจ่ายเงินให้คุณกัลยาไป100,000 บาท ชานนท์รู้ดีทุกอย่างว่าแม่ต้องการอะไร และเขาก็พิสูจน์ให้รสาเห็นความจริงด้วยการพารสาไปบ้านแม่ ทำให้รสาก็ได้รู้ความจริงด้วยตัวเองว่า แท้ที่จริงแล้วคุณกัลยามิได้อะไรอาวรณ์กับลูกๆหรือสามีเก่าเลย เธอต้องการเพียงเงินจุนเจือตัวเองและนายอรุณที่เธอรักมากเท่านั้น รสาเข้าใจชานนท์มากขึ้น แต่เธอก็ยังยืนยันว่าลูกควรกตัญญูต่อแม่บังเกิดเกล้า ชานนท์ว่ารสาคงอยากเห็นเขาเป็นคนโง่ เขาทำไม่ได้รสาพยายามพูดโน้มน้าวจิตใจชานนท์ ในขณะเดียวกันรสาและชานนท์ต่างเปิดใจตนเองต่อกัน และรู้ว่าต่างฝ่ายต่างรักกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำว่ารัก ชานนท์รู้สึกผิดต่อศศิการอย่างมาก อภิรักษ์บอกชานนท์ว่าเขาจะรับคุณกัลยามาที่บ้าน และคาดว่าชานนท์ต้องต่อต้านแน่ แต่ผิดคาด ชานนท์ยินยอม อภิรักษ์แน่ใจทันทีว่าเป็นเพราะรสาที่ทำให้ชานนท์เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ อภิรักษ์เจอกับศศิการโดยบังเอิญ จึงได้รู้จากศศิการว่าชานนท์กับรสารักกัน ศศิการแม้จะเจ็บปวดแต่เห็นด้วยกับอภิรักษ์ว่าควรยินดีกับทั้งสอง ทั้งคู่ตั้งใจว่าจะร่วมมือกันทำให้รสากับชานนท์สมหวัง ทัชชัยเป็นหมันจริงแต่ไม่กล้าบอกวันฤดี นุกูลเลยวางแผนสลับเชื้อของเขากับทัชชัยในวันที่วันฤดีกับทัชชัยไปทำกิฟต์เพราะหวังจะได้ส่วนแบ่งมรดก วันฤดีตั้งท้องดังหวังจึงคาดคั้นเฉลิมให้เซ็นพินัยกรรมยกสมบัติให้หลานมากกว่าใคร ผลตรวจเลือดของรสาออกมาแล้ว เธอเป็นลูกของคุณเฉลิมจริง และยังสามารถเปลี่ยนไตให้คุณเฉลิมได้ด้วย ในตอนแรกคุณเฉลิมไม่ยอมเปลี่ยนไต เพราะไม่ต้องการเอาเปรียบรสาไปมากกว่านี้ แต่รสากลับพูดจนคุณเฉลิมยอม ศศิการดีใจต่อน้องสาว ส่วนวันฤดีอาละวาดกับคุณเปรมจิตอย่างบ้าคลั่ง มนัสเมื่อรู้ว่ารสาเป็นลูกของคุณเฉลิมจริง ก็ไปหาคุณเฉลิมที่โรงพยาบาล บอกว่าเขาเป็นคนเสียสละไม่ได้เรียนหนังสือ เพื่อให้รสามีอนาคต คุณเฉลิมใจอ่อนเซ็นเช็คไปให้ เมื่อรสารู้เข้าจึงไปต่อว่ามนัสให้เอาเงินไปคืน แต่มนัสใช้ไปหมดแล้ว รสาจึงมาขอร้องไม่ให้คุณเฉลิมทำแบบนี้อีก แต่คุณเฉลิมบอกว่าจะออกทุนให้มนัสกับอรไทยเปิดร้านขายของชำจะได้พึ่งตัวเองได้ ในวันเผาสุภา คุณเฉลิมมาขออโหสิกรรมและขอให้สุภายกโทษให้ และสัญญาว่าจะดูแลรสาต่อไปอย่างดีที่สุด แล้วให้รสาเรียกเขาว่าพ่อ รสาปลื้มใจจนต้องร้องไห้ออกมา ในที่สุดเธอก็กู้ศักดิ์ศรีให้แม่สำเร็จ วันฤดีรับไม่ได้ กลัวพ่อจะเปลี่ยนใจแบ่งสมบัติให้รสา จึงคิดกำจัดรสาก่อนผ่าตัดเปลี่ยนไตให้คุณเฉลิม นุกูลส่งลูกน้องไปวางระเบิดร้านรสา วันที่ร้านระเบิด ชานนท์มารับรสาไปข้างนอก รสาจึงรอดหวุดหวิด แต่มัทุรสอยู่ร้านจึงโดนระเบิดบาดเจ็บสาหัส ตำรวจสาวมาถึงตัวนุกูล เขาซัดทอดต่อมาถึงทัชชัยและวันฤดี และแฉเรื่องทัชชัยเป็นหมัน วันฤดีถึงกับช็อก ผิดหวังทุกเรื่อง จนคุ้มคลั่งทำร้ายตัวเอง จนเสียลูก และต้องเข้าโรงพยาบาลโรคจิต ทัชชัยและนุกูลเองต่างก็ต้องรับกรรมในคุก รสาผ่าตัดเปลี่ยนไตให้คุณเฉลิม เมื่อฟื้นขึ้น คนแรกที่รสาเห็นหน้าคือชานนท์ซึ่งนั่งเฝ้าเธอตลอดเวลา เขาขอเธอแต่งงาน รสาบงกฎมัทุรสซ่อมร้านและเปิดใหม่ ชานนท์ให้อภัยกัลยาได้ เขายอมพารสา อภิรักษ์ และพาณิชย์ไปกินข้าวกับกัลยาบ่อยๆ และให้เงินเดือนกัลยาใช้จ่าย โดยกัลยาก็ยังอยู่กินกับอรุณเหมือนเดิม ชานนท์ขอบคุณรสา เขาเข้าใจแล้วว่าโลกนี้ไม่ได้มีแต่ด้านที่โหดร้าย เขาจะไม่ยอมให้อคติใดๆมาบังตาจนเกือบทำให้ชีวิตต้องจมอยู่แต่ในความทุกข์อีกต่อไปแล้ว